สวัสดีครับจาหนุ่มครับวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมนะครับ 16:28 น.ครับเราดูภาพรวม XAU รายสัปดาห์นะครับก่อนอื่นเราดูภาพเมื่อวานนะครับ ภาพเมื่อวานเรามีเว้นสำคัญตอน 2 ทุ่ม 30 แล้วก็ 4 ทุ่มนะครับอันนี้ผมดูบน Forex Factory นะครับของวันศุกร์ นะครับของวันศุกร์ที่ 8 เดือนธันวา นะครับตัวเลขตอน 2 ทุ่ม 30 นะครับเป็นตัวเลขนะครับ average hourly earning นะครับ รายเดือนนะครับตัวเลขที่ออกมาสูงกว่าคาดการณ์นะคาดการณ์ไว้ที่ 0.3% นะครับค่าจริงออก 0.4 นะถ้าเราตีความ อันนี้เป็นบวกกับดอลลาร์นะ ค่าที่ 2 Non Farm Unemployment นะครับการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับคาดการณ์ไว้ที่ 184,000 ตำแหน่ง นะครับ ตัวเลขจริงออก 199,000 ตำแหน่งอันนี้ก็สูงกว่าคาดนะ เป็นบวกกับUSDนะครับ แล้วก็ค่าสุดท้ายนะครับ unemployed claim rate นะครับ ตัวเลขจริง 3.9% นะครับตัวเลข คาดการณ์ 3.9 นะครับตัวเลขจริง 3.7 นะครับอันนี้ต่ำคาดนะต่ำคาดเป็นบวกนะ เป็นบวกกับ USD นะครับเพราะว่า สำหรับค่านี้มันเป็นอัตราการว่างงานนะครับการว่างงานที่อัตราที่น้อยลงนะครับเป็นบวกกับ USD แสดงว่ามันเป็นเอกฉันท์นะครับทั้ง3ค่าเนี่ยเป็นบวกกับ USD หมดเลย ถ้าดูตามค่าพวกนี้นะครับ XAU จะลง นะครับหลังจากนั้นข่าวตอน 4 ทุ่มนะ 4 ทุ่มตัว Prelim UOM นะครับ Consumer Sentiment นะครับคาดการณ์อยู่ที่ 62 ออกจริง 64 นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน XAU ลง นะครับเป็นบวกกับ USD นะครับอันนี้ภาพเมื่อคืน นะครับแคปไปก่อนนะเดี๋ยวผมแนบให้ดู นะครับทีนี้ถ้าเราไปดูกราฟของเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับ เราไปดูบน MT5 นะครับถ้าบน MT5 นะครับที่เราเห็นอยู่เป็น XAU ใน Time Frame Daily นะครับเดี๋ยวผมจะถอยไปดูภาพก่อนหน้านิดหนึ่งนะครับก่อนหน้านะครับ XAU ก็ขึ้นมานะครับใน Time Frame Daily เนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็พักลงมาหลายเดือน นะครับหลังจากนั้นก็มีการกลับตัวยก high ยก low ยก high นะครับเขาผ่าน high ก่อนหน้าไป high ก่อนหน้าอยู่ที่ 2,080 นะครับเมื่อวันจันทร์ทำ high ไว้ที่ 2,145 นะครับแล้วก็ขายลงมาในวันเลย นะครับฉะนั้นสิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือ เราจะโฟกัสจากรอบที่ใกล้ที่สุด นะครับรอบที่ใกล้สุดเนี่ยหา low ก่อนหน้าเจอครับ low ก่อนหน้าอยู่นี่ นะครับอีก low อยู่นี่ครับ ถ้าเรามองว่ามันคือการย่อเมื่อเทียบกับ low ก่อนหน้าเราจะวัดจาก low แบบนี้นะครับโดยที่เราใช้ Fibo Retrace นะ Fibo Retrace ก็วัด low high นะครับ high อยู่ที่ 1,144 นะครับ แล้วก็ low อยู่ที่ 1,921 นะครับ ถ้าเราวัดจากชุดใหญ่กว่าเราวัดรวบขาแบบนี้ นะครับ เราเทียบสัดส่วนดูเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ชุดเล็กนะครับ เขาลงมา ต่ำกว่าโซน 61.8% มานิดแล้วก็เด้งกลับ แต่เมื่อเทียบกับชุดใหญ่กว่า ก็ลงยังไม่ถึง 50% นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ อธิบายจากชุดเล็กไปก่อนนะครับ ที่วัดพวกนี้ดูเราจะมองว่ามันคือการย่อในสัดส่วนที่ลึกหรือไม่ลึกนะครับ ถ้ากรณีนี้ถือว่าลึกแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าในสัปดาห์หน้า เราเห็นเขาเด้งไปน้อยๆเขาจะลงใหม่ นะครับ ถ้าลงมาเทรดต่อก็ลงมาเทรดในกรอบ ต่ำกว่า 2,005 ถึง 1963 นะครับ แต่ว่าถามว่ามันจะลงไม่ลงมันต้องดูตรงนี้ ถ้าเราดู time frame day อยู่ นะครับ ก็ควรดู time frame ที่เล็กลงนะสักหลักชั่วโมง นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน time frame นะ ไปดู 1 ชั่วโมงครับ พอ 1 ชั่วโมงเราเห็นว่า ไอ้ที่เราเทรดกันในสัปดาห์ที่แล้วก็คือลักษณะของการที่มันลงมาเป็นเทรนตรงนี้ แล้วมีการเด้ง rebound นะครับ แล้วก็ขายลงเป็นเทรน มีโอกาสเด้งสั้นๆ แล้วจะลงใหม่ นะครับ ก็ วันจันทร์ถ้าใครติด buy ไม่สูงมาก ถ้าเขาเด้งให้อาจจะต้องปรับพอร์ต นะครับ เพื่อให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ชุดที่ใกล้ที่สุดก็คือชุดที่เขาลงมาจากนี่ นะครับ แต่ว่าที่จะลงตรงนี้มันเกี่ยวกับตรงนี้ด้วย นะครับ เราเดี๋ยววัดกับสัดส่วนกันนิดนึงฮะ อันดับแรกกำหนด high ศูนย์ก่อนนะ แล้วก็มองลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้เป็น low แรกครับ มีการเด้ง rebound A B C นะครับ หลังจากนั้นก็ คำ ที่ลงมามีเด้ง A B C มันขึ้นย่อ ขึ้นใช่ไหม ที่มันขึ้นแบบนี้นะครับ มันยังไกลมากกับ high ก่อนหน้า อันนี้เรามองว่าเป็นเด้ง นะครับ A B C นะอันนี้เป็น high 2นะครับ สังเกตว่า high มันเตี้ยลงนะ หลังจากนั้นเขาก็หลุด low ก่อนหน้าลงมานะครับ ฝั่งนี้มันลง low ถัดมาแล้วนะครับ ทีนี้ใน low ถัดมาเนี่ยมันจะมีคลื่นย่อยๆอยู่ตรงนี้1 2นะครับ แล้วก็เป็น3แล้วก็มีโอกาสจะเด้ง4นะครับ เมื่อคืนตอนที่ ตัวเลขออก2ช่วงเลยนะครับ มันกลายเป็นลบหมดเลย มันก็มีแรงขายเยอะและเด้งน้อย ขายเยอะเด้งน้อยถ้าดู detail เล็กๆนะหนึ่ง นะครับ เราจะเห็นว่าลงเป็นคลื่นย่อยแบบนี้ครับ1 2 3 4 5เห็นไหม นะครับ พอจบ5เสร็จ มันเป็นส่วนหนึ่งของคลื่น3และมันเด้ง rebound กลับ4นะครับ ในวันจันทร์นะ คาดว่า มีโอกาสเด้งกลับไปบ้างนะแต่ถ้ามันเด้งไปน้อยๆคาดว่ามันจะลงมาอีก นะครับ แนวที่เป็นไปได้ในวันจันทร์ นะครับ เราจะมองจากตรงนี้ นะครับ เด้งไปเท่าไหร่ นะครับ อาจจะได้แถวประมาณ 2010 2014 2019 นะครับ ถ้ายิ่งเด้งน้อยๆจะลงลึก นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราวัดกันให้ดูดังนั้นเดี๋ยวผมจะขยายตรงนี้นะ ผมจะขยายเฉพาะตรงนี้ นะครับ ผมจะเคลียร์พวกนี้ออกก่อนนะครับ เราจะซูมไปดูใกล้ๆนะ ครับ ถ้าดู 1 ชั่วโมงอยู่ time frame ที่เล็กกว่านั้นดูสัก 30 นาทีไหม30 นาทีก็จะชัดขึ้นนะ ผมจะปรับให้มันพอดีกับหน้ากระดาษนะ เดี๋ยวจะแคปให้ดูนะครับ สันนิษฐานว่า จุดเริ่มต้นของเราคือตรงนี้ I 0นะครับ แล้วก็ไอที่เขาลงมาเมื่อวานเป็นโลแรก มีเด้ง มีย่อ มีเด้งนะครับ อันนี้เป็น high ถัดมา high 2นะครับ เมื่อเขาหลุด low ก่อนหน้ามาเขาทำ low 3ฝั่งนี้ นะครับ ขึ้น3เมื่อคืนเขาลงมานับ1นะ เด้ง2ลง3เด้ง4ลง5ครบ5ขา นะครับ ทีนี้ก่อนปิดสัปดาห์ไปนะครับ ประมาณก่อนปิดตลาดไปสัก 3-4 ชั่วโมงนะเขาเด้งกลับ ทีนี้เราลองเช็คดูนิดนึงว่าไอ้ที่กำลังจะเด้งกลับมันจะเด้งได้สัดส่วนไหน นะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าอันนี้คือโล3นะ เดี๋ยวเราวัดเช็คนิดนึงว่าเมื่อคืนมันลงมาได้สัดส่วนหรือเปล่า ผมใช้ไปบนนี้นะครับ retrace นะ เห็นไหมครับว่ามันพอดี นะครับ ก็ อาจจะหลายคนอาจจะมองเป็นบังเอิญนะ แต่ว่าถ้าใครเทรดด้วยคนที่เคยวัด Fibo เนี่ย มันไม่ใช่บังเอิญครับ มันเป็นสิ่งที่เขา mark ไว้นะครับ ตรงนี้คือตำแหน่งปลายคลื่นของคลื่น 3นะครับ โดยที่มันเป็นขาย่อยเป็นขา5นะ 1 2 3 4 5 แล้วก็มีเด้ง rebound ฉะนั้นในสัปดาห์หน้า มันเป็นไปได้ว่ามันจะเด้งกลับมาบ้างนะครับ แต่ว่าลักษณะของการเด้งกลับเนี่ย มันเด้งมากเด้งน้อย มันต้องอยู่ที่เจ้าเขานะครับ ในกรณีที่เขาเด้งไกลหน่อยนะครับถ้าเขาเด้งนะครับ ถ้าเขาเด้งแรงๆนะครับ แนวที่เป็นไปได้เขาอาจจะเด้งแบบนี้ นะครับ แล้วก็อาจจะมีย่อลงมา แล้วก็เด้งใหม่ชุดหนึ่ง ลักษณะการที่มันขึ้นขึ้นย่อๆแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าเด้ง rebound นะครับ อาจจะประมาณนี้นะ ทีนี้ถ้าเป็นตามตัวเลขเนี่ย ตัวเลขที่เป็นไปได้นะครับ10นะครับ15ถ้าไกลกว่านั้นก็ประมาณ19นะ แต่ถ้าเรามองไปทางซ้ายเนี่ย19มันเป็นหัวที่เขาลงมานะครับ โดยส่วนใหญ่มันจะเด้งไม่ถึง แล้วก็จะขายลงมาใหม่ นะครับพอขายลงมาใหม่นะ มีโอกาสจะหลุด low สูงมากนะครับ เวลาหลุด low มาก็จะลง1 2 3 4 5นะครับ อันนี้ถ้ากรณีลง5ขึ้นนะครับ ถ้าลงมาไปโซนนี้นะครับ เรา sell อีกทีนะครับ sell นะครับ stop loss ที่ไหน นะครับ stop loss ที่เหนือ high นี้นะครับ35นะครับ TP เท่าไหร่ นะครับ TP เนี่ย มันขึ้นอยู่ที่ว่าชุดเด้ง rebound มันเด้งไกลไหม นะครับ ถ้ามันเด้งไปถึง 2019 นะครับ มันก็พอน่าจะลงได้ประมาณนี้ นะครับ1986นะครับลึกกว่านั้นมี1980นะ80หรือ78ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเขียน ถ้าลงต่อนะ มันจะมี1970นะครับ หรือ78 78นะครับ วัดเช็คอีกที นะครับ เวลาวัดเนี่ยผมจะใช้ตัวไฟโบนี้นะ expand นะครับ แล้วก็คลิกจุดเริ่มต้น high 2แล้วก็ low 3นะครับ แล้วก็จะวางชุดที่เด้งนะครับ ในกรณีเด้งแบบแรงๆเลย เด้งแบบเกือบถึง high เนี่ยนะครับ มันน่าจะได้ประมาณนี้แหละครับ 86 นะครับ น่าจะลงมาทาง 86 85 เป็นกลมๆประมาณ 85 เนาะ นะครับ แล้วก็ถ้าลึกกว่านั้นมี 70 หรือ 78 นะครับ อันนี้เป็น XAU นะครับ Time Frame M 30นะครับ เดี๋ยวถ้าเป็น Level Fibonacci ตัวนี้มันลบเนี่ยผมเอาออกนะครับ กลยุทธ์นะครับ เด้งปรับพอร์ตนะสำหรับคนติด buy หรือใคร buy สั้นมา ก็ลองกันทุนไว้หน่อยละกันนะครับ เพราะสันนิษฐานว่า มันน่าจะยังเป็นการเด้ง เพราะ เหมือนขาย่อยมันยังไม่ครบ นะครับ แต่ทีนี้ มุมมองก็จะผิดทันทีนะครับ เมื่อเขากลับไปยืนเหนือ 35 นะ ถ้ากลับตรงนี้มันขึ้นไง เขียนให้ครบแล้วกันนะ นะครับ ไอเดีย XAU รายสัปดาห์นะครับ คาดว่า มองว่ามันเป็นการเด้ง rebound เพื่อจะลงมาใหม่นะครับ ในกรณีเด้งน้อยนะครับ อาจจะเปิด gap ลงไปเลยนะ เดี๋ยวเขียนเพิ่มหน่อยแล้วกัน นะครับ เนื่องจากว่า หยุดวันศุกร์เรามี gap อยู่ 2 วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้ามันมีข่าวอะไรที่ มันเป็น ลบกับทองคำต่อมันอาจจะโดดลงก็ได้ แต่ถ้าไม่มีมันอาจจะเด้ง rebound ให้เรา นะครับ แล้วก็เป็นไปตามนี้ แต่ว่าถ้ากรณีที่มันมีประเด็นที่เป็นลบกับทองจริงๆอ่ะมันอาจจะเปิด gap ลงมาต่ำกว่า low ก่อนหน้านะครับ ซึ่งมันอยู่ประมาณสัก90 94 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสรุป XD ไอเดีย XAU นะ ภาพรวมใน สัปดาห์นะครับ มองว่ามีโอกาสจะเด้งเพื่อจะลงมาต่อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ